ยิงแอด IG ยังไงให้ได้ยอดขายนะคะ 100,000 บาทภายใน 30 วันนะคะ แม้เป็นมือใหม่วันนี้โค้ชแอ้รวบรวมนะคะ จากลูกศิษย์นะคะ ที่โรงเรียนในคอร์สสอนยิงแอดทะลุยอดขายหลักล้านราคาอยู่ที่ 3,999 บาท แต่โค้ชแอ้มาสรุปให้ทุกคนฟรีนะคะ ในช่อง YouTube นะคะ แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามโค้ชแอ้ไว้นะคะ วันนี้มาแจก key แพงนะคะสำหรับใครที่อยากจะมียอดขายนะคะ 100,000 บาททำได้จริงแล้วก็โค้ชแอร์ test มากับลูกศิษย์แล้วมัน work มากๆนะคะ เลยอยากมาแบ่งปันให้กับหลายๆคนที่วันนี้แบบเอ้ยบ่นว่าขายของใน IG เนี่ยขายยากยิงแอดแล้วไม่ปังเลยเนี่ยรับรองว่าถ้าคุณนะลองทำ checklist 5 ข้อที่โค้ชทำมาให้เนี่ยแล้วคุณเอาไปทำตามคุณจะมียอดขายแน่นอนเลยนะคะสำหรับข้อ 1 เลยนะคะโค้ชบอกเลยว่าสำหรับใครที่อยากจะมียอดขาย อยากจะปัง อยากจะแบบว่ายิงแอดแล้วมีคนซื้อเลยนะคะ ก็คือคุณต้องมีสินค้าที่มีกระแสนะคะ เวลาที่เราจะเช็คใช่ไหมคะ ให้เราเช็คใน Google Trend เลยนะคะ เราจะสามารถรู้ได้เลยว่าตอนนี้ใน IG หรือว่าในโซเชียลหรือคนไทยเนี่ยตอนนี้ต้องการสินค้าอะไรนะคะ ถ้าใครที่ทำเกี่ยวกับเสื้อผ้านะโค้ชก็แนะนำเลยนะโค้ชแอร์เช็คมาให้ทุกคนแล้วนะคะ ก็คือเป็นสินค้าแฟชั่นเกี่ยวกับเวียดนาม คุณก็สามารถเอาไปดัดแปลงนะคะ ให้กับสินค้าของคุณนะ ต้องบอกเลยว่าคนใน IG เนี่ยก็คือเป็นคนที่ชอบเทรนด์นะคะ เราสามารถขายสินค้าอะไรก็ได้ แต่คุณต้องอยู่ในกระแสก็คืออยู่ในเทรนด์ขายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะโค้ชแอร์ consult มาหลายแบรนด์มาหลายสินค้าและไม่ว่าจะเป็น แฟชั่นเสื้อผ้านะคะพระเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็แบบว่าเป็นจัดสวนเป็นหินอ่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นโรงงานนะคะเป็นโรงแรมเป็นการท่องเที่ยวทุกอย่าง everything ใน IG นะคะก็คือการที่คุณต้องทำคอนเทนต์ของคุณนะคะให้เป็นแนวแฟชั่น everything IG is fashion นะคะแฟชั่นก็คือเทรนด์นะอันนี้ต้องให้ทุกคนนะลองกลับไปเช็คดูว่าตอนนี้คุณทำคอนเทนต์เนี่ยที่เป็นกระแสอยู่หรือเปล่าคุณทำสินค้าที่อยู่ในเทรนด์หรือเปล่านะคะลองกลับไปปรับใช้ดูนะข้อแรกเลยนะคะถ้าคุณอยากปังเร็วภายใน30วันแบบลูกศิษย์โค้ชแอร์นะข้อ2เลยนะคะทุกคนนะใครที่วันนี้นะคะไม่ได้ทำคลิป reel นะโค้ชถือว่าผิดพลาดมากๆคลิป reel เนี่ยเป็นการเปิดการมองเห็นนะคะแบบว่าวันนี้คุณมาเปิด IG วันแรกเลยคุณไม่รู้ว่าจะคุณขายสินค้าอยู่คุณมีสินค้ามันเป็นการ test การทำคลิป reel เนี่ยมันคือเปิดการมองเห็นนะคะให้กับ IG ของเราแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเป็นการเพิ่มผู้ติดตามใหม่ๆให้กับทุกคนนะแบบโค้ชแอร์เลยนะช่วงนี้โค้ชแอร์ยิงแอดน้อยทุกคนรู้ไหมโค้ชแอร์ยิงแอดน้อยเพราะว่ามันเป็นช่วงในช่วงสงกรานต์โค้ชอัดในช่วงสงกรานต์ใช่ไหมแล้วในช่วงสงกรานต์เนี่ยโค้ชบอกเลยว่าคนเนี่ยจะอยู่ในโซเชียลมีเดีย น้อยแล้วก็คนไปเที่ยวนะคะเพราะว่าคนใน IG ส่วนมากจะเป็นคนที่แบบชอบเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบว่าไปเที่ยวแบบใช้เวลากับครอบครัวจะเป็นคนที่อยู่ในระดับแบบกลางไปจนถึงสูงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็จะใช้เวลากับ ใน IG น้อยในโซเชียลมีเดียน้อยช่วงนี้โค้ชก็เลยยิงแอดน้อยหน่อยนะคะก็ยิงไม่เยอะเลยนะแต่ว่าโค้ชแอร์สิ่งที่โค้ชแอร์ทำก็คือโค้ชแอร์ทำคลิปตลอดทำคลิปลงทุกวันนะโค้ชจะบอกเลยว่า IG เนี่ยเขาอาจจะชอบคนที่สม่ำเสมอวันนี้คุณเป็นมือใหม่คุณไม่รู้จะเริ่มทำยังไงโค้ชบอกเลยให้คุณเนี่ยทำคลิปตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30เลยเพราะว่าคุณจะเก่งขึ้นในทุกๆวัน แล้วการพัฒนาในตัวคุณเนี่ยคุณจะค่อยๆเพิ่มพัฒนาใน skill ของคุณในทุกวันด้วยก็การทำคลิป reel มันเป็นการเพิ่มผู้ติดตามใหม่ๆเนี่ยโค้ชเนี่ยทำคลิปมาแล้วก็เพิ่มผู้ติดตาม IG จะไปหาคนที่ใช่ให้กับคุณถ้าคุณทำคลิป reel อันนี้ต้องทำนะคะข้อ3เลยนะ ก็คือให้คุณนะเอาคลิปที่ปังหมายถึงว่าสมมติวันนี้คุณลงไปแล้ว10คลิป คลิปหนึ่งมี5วิวคลิปหนึ่งมี20วิวคลิปหนึ่งมี30วิวคลิปหนึ่งมี50วิวให้คุณเอาคลิปที่มันมี engage เยอะขึ้นเพราะว่าอะไรเราเริ่มรู้แนวทางแล้วว่าอ๋อช่องเรา IG เราเนี่ยคนน่ะชอบคลิปประมาณไหนแล้วเราก็เอากลับมาทำซ้ำๆนะคนใน IG เขาจะเป็นคนที่ชอบติดตามคนที่สนใจเขารู้จักเขาเวลาที่เราจะขายของนะเราต้องรู้จักลูกค้าของเราว่าเฮ้ยเนี่ยทำสิ่งนี้ไปทำคลิปแบบนี้ไปเนี่ยลูกค้าได้ประโยชน์อะไรเวลาที่อยากทำให้คลิปปังนะโค้ชจะบอกเลยว่าคุณต้องมี2ข้อนี้คือ คลิปของคุณมีประโยชน์ไหมคลิปของคุณแตกต่างไหมแตกต่างถ้าแตกต่างก็คือแตกต่างเลยอ่ะภาพสวยเล่าเรื่องดีมูดดีหรือว่าคนสวยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะทุกคนนะอันนี้ก็เหมือนกันนะคือ คุณไม่ต้องคุณถ้าคุณไม่สวยถ้าบอกอุ้ยโค้ชคะหนูไม่สวยเลยแต่คุณต้องมีประโยชน์ ถ้าคุณสวยคุณก็ทำให้แตกต่างภาพของคุณให้ชัด คลิปของคุณดูให้ดีพยายามทำอัปเกรด production ของคุณให้มันดีที่สุดในทุกๆวันอย่างนี้นะคะก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถหา channel ทำให้คนเนี่ยแบบมากดติดตามคุณแล้วเขาก็ จะซื้อสินค้าของคุณนะคะอันนี้คือคุณสามารถมีลูกค้าทั้งที่ไม่ต้องยิงแอดก็ได้นะถ้าคุณทำคลิปอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ส่วนข้อ4นะทุกคนนะข้อ4เลยนะ คนใน IG นะโค้ชต้องเล่าให้ทุกคนฟังก่อนหลายคนนะชอบคิดว่าเฮ้ยฉันน่ะโพสอะไรไปก็ได้ยิงแอดอะไรไปก็ได้คนก็ซื้อ No ไม่ใช่ทุกคนข้อผิดพลาดของคนที่ยิงแอด IG ส่วนมากคิดว่าวันนี้ฉันโพสสินค้าอะไรไป ฉันก็ขายได้ในสมัยก่อนนะได้ โค้ชบอกเลยว่าคนที่มาเรียนกับโค้ชนะมีทั้งมือเก่า มือใหม่ คนที่มือเก่าเนี่ยเขาจะแบบว่าเฮ้ยจะต้องปรับถ้าเขาอยากจะปังเขาต้องปรับตัวเขาต้องเปลี่ยนแปลงแต่ข้อดีของมือใหม่เนี่ยคือมือใหม่เขาจะรู้เลยว่าเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนดังนั้นโค้ชจะบอกเลยว่าใครที่ทำ IG มาแล้วขายของใน IG มาสักพักแล้วถ้าคุณไม่เปลี่ยน ถ้าคุณไม่เก็ตคุณไม่เข้าใจนะมือใหม่ที่พร้อมปรับทุกอย่างนะโค้ชบอกเลยว่ามือใหม่ที่มาเรียนกับโค้ชเนี่ยคือเขาปรับทุกอย่าง everything นะเขาพัฒนาตัวเองนะเขาจะแซงหน้าคุณ นะอันนี้โค้ชต้องบอกเลยถ้าวันนี้คุณเนี่ยต้องมา คิดก่อนว่าเฮ้ยใน IG ของฉันเนี่ยฉันจะเล่าเรื่องอะไรผ่านโปรไฟล์เพราะอะไรพฤติกรรมของคนใน IG เนี่ยเวลาที่คุณยิงแอดไปนะต่อให้คุณยิงแอดข้อความนะเขาก็มาเช็คโปรไฟล์ของคุณดังนั้นนะคะ วัตถุประสงค์ที่คุณควรยิงแอดใน IG ก็คือ Profile View ทุกคนรู้ไหม ว่าในแต่ละวัตถุประสงค์ของ Facebook IG เนี่ยเขาเนี่ย test มาแล้วว่ามันเหมาะกับลูกค้าของเขาเหมาะกับผลอย่างไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือโค้ชเลยอยากให้ทุกคนเนี่ย นึกถึงก่อนว่าเฮ้ยตอนนี้ถ้าเราเนี่ยอยากจะเข้ามาขายของใน IG เนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำและ concern เลยมากกว่าการยิงแอดนะทุกคนเพราะยิงแอดเนี่ยแค่กดปุ่ม2ปุ่มคุณก็สามารถขายได้แล้วคุณก็สามารถยิงแอดได้แล้วยิงแอดมันง่ายแค่ใช้มือถือเครื่องเดียวคุณก็ยิงได้แล้วแต่ถ้าวันนี้คุณอยากจะทำให้ตัวเองมียอดใช่ไหมคุณต้องมีสินค้าที่ปัง ทำคลิปให้ปังแล้วก็เล่าเรื่องผ่าน IG คนยิงแอดส่วนมากจะขาดข้อ3โค้ชพูดเลย 99% ของคนที่มาโรงเรียนยิงแอดกับโค้ชเนี่ยพลาดเรื่องนี้คุณไม่เข้าใจคนใน IG คนใน IG คือคนมี taste เขาเข้ามาใน IG เพราะเขาอยากมาเสพ inspire อะไรบางอย่างเขาอยากมาเสพไลฟ์สไตล์เขาอยากมาเสพความสวยความงามถ้า IG คุณรกร้านคุณรกแล้วคุณไม่ได้แบบว่าทำให้ดึงดูดลูกค้าใหม่ๆคุณขายไม่ได้แน่นอนสังเกตว่าหลายๆคนเนี่ยที่โค้ชเห็นนะบางทีแบบว่ายอดผู้ติดตามนะเป็นแสน 50,000 60,000 แต่การเข้าถึง5คน6คนเพราะอะไรเพราะ IG ของคุณคุณน่ะทำคอนเทนต์ปิดกั้นตัวเอง คนส่วนมากโดยเฉพาะมือเก่า ชอบทำคอนเทนต์ปิดกั้นตัวเองวันนี้คุณต้องปรับกลยุทธ์ของคุณนะโค้ชบอกเลยว่าคนใหม่ๆเนี่ยเขาทำคอนเทนต์โหดมากเขารับ mindset ในคอร์สของโค้ชเพราะว่าคนทำไมในนักเรียนในคอร์สกว่าครึ่งนึงนะคือปังคือขายได้เลยยอด100,000โค้ชเลยกล้าขึ้นราคาคอร์สตลอดเลยเพราะอะไรนักเรียนที่มาเรียนคือได้ผลลัพธ์กันทุกคน ในสิ่งทุกคนรู้ไหมว่าใน key ของในคอร์สของโค้ชเนี่ยที่นักเรียนปังนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าโค้ชมี audit IG ให้โค้ชมีเช็คด้วยให้ด้วยว่าเฮ้ยตอนนี้ engage ใน IG ของคุณอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ คุณต้องปรับเรื่องอะไรบ้าง โค้ชจะเป็นคนตรวจให้ทุกคนนะนักเรียนในคอร์สนี้นะ มันเลยต้องใช้เวลามากๆ โค้ชเลยบอกว่าถ้าวันนี้คุณไม่รู้จะเริ่มเรียนอะไรกับโค้ชหรือสนใจอยากจะขายของใน IG คุณอาจจะมาเรียน consult กับโค้ชก็ได้อยู่ที่ 499 นะคะ ราคา 5,000 นะคุณก็จะได้ปรึกษากับโค้ชส่วนตัวผ่านออนไลน์นะ ตอนนี้ราคากำลังจะขึ้นนะ ต้องบอกเลยว่าอันนี้นักเรียนแบบจองไปจนถึงแบบสิ้นเดือนเมษาแล้วนะคะ ทุกคนนะก็ถ้าสนใจก็สามารถทัก LINE OA ของโค้ชมาได้เลยนะ อ่ะโอเค ส่วนข้อ 5 นะคะ ข้อสุดท้ายอันนี้คือเป็น key ในการยิง ad นะ ถ้าวันนี้คุณทำข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 แล้วนะคะ ข้อ 5 นะ หลายคนเนี่ยที่ยิง ad ไปนะ คุณจะชอบยิง ad แค่คอนเทนต์เดียว แล้วคุณก็จะทุ่มแค่ ad เดียว โค้ชต้องบอกเลยว่ากลยุทธ์ในการยิง ad ตอนนี้นะ คุณต้องยิง ad แบบ Story Ad Story Ad ก็คืออะไร พฤติกรรมของคนใน IG เนี่ยชอบส่อง Story ใช่ไหม แล้วเขาจะชอบดูหลาย ๆ คลิปหลาย ๆ คลิป วันนี้เหมือนกัน ทำไมโค้ชถึงบอกว่าโค้ชถึงมี 9 ช่องเปลี่ยนชีวิตให้กับนักเรียนหลาย ๆ คนที่มาเรียนยิง ad กับโค้ช เพราะว่าโค้ช test มาแล้วว่ามันปัง สมมติวันนี้คุณยิงรีวิวคนหนึ่งไปใช่ไหม แล้วลูกค้าบอกว่าเฮ้ย รีวิว influ คนนี้นะ ไม่เหมาะกับเขา เขาก็ไม่ชอบ เขาก็ไม่ซื้อแต่คนที่ 2 คนที่ 3 มาอาจจะใช่ อาจจะใกล้เคียง หรือว่าคุณทำคอนเทนต์ how to ไปด้วย how to ของคุณเนี่ยสามารถแก้ปัญหาให้กับเขา เขารู้สึกว่าเขากำลังมีปัญหาพอดี ดังนั้นถ้าคุณยิง ad 1 ครั้งแล้วคุณต้องยิงหลาย ๆ ซอยหลาย ๆ โพสต์ อย่ายิงแค่โพสต์เดียว แต่คุณต้องมี how to ด้วย มี influ ด้วย มีรีวิวด้วย ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันซื้อสินค้าร้านนี้ไปสวยนะ ถ่ายรูปดีนะ เฮ้ย ฉันเหมือน influ ฉันอยากเป็นเหมือน influ คนนี้นะ ฉันอยากเป็นเหมือนดาราคนนี้ คนใน IG จะเป็นแบบนี้ ดังนั้นนะ โค้ชเลยบอกเลยว่าคุณต้องเล่าเรื่องนะ ใน IG ของคุณนะ เวลาที่คุณยิง ad คนนะเวลาเห็นคลิปคลิปหนึ่งเขาจะไม่ซื้อคุณเลย เขาต้องเห็นคุณนะในโฆษณา 3-4 ครั้งเขาถึงจะซื้อของของคุณหรือว่ากดติดตามคุณ ถ้าเขาสนใจนะ แต่ถ้าเขาไม่สนใจเขาก็ปล่อยผ่านไปเลยนะ แล้วก็ข้อ 6 โค้ชจะแถมให้ทุกคนก็คือ งบประมาณในการยิง ad โค้ชจะบอกเลยนะ ข้อ 6 นี้ให้มาทุกคนเลยให้ทุกคนไปเลยนะ ก็คือ งบประมาณ งบประมาณ งบประมาณนะคะ ทุกคนสดๆเลย งบประมาณยิง ad นะ 50 สมมุติคุณมี 100% ใช่ไหม 50% เนี่ย โค้ชจะบอกเลยว่าตอนนี้มันสำคัญมากๆ ก็คือคุณต้องมี 50% ก็คือ influ สำคัญเลยนะคะทุกคนนะ เพราะว่าเวลาที่เราเนี่ย หลายคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเรายิง ad แค่สินค้าใช่ไหม หรือว่ายิง ad แค่รูปภาพปกติอะไรอย่างเงี้ย คือโค้ชจะบอกเลยว่ามันไม่ work คุณต้องยิง ad แบบว่าให้คนเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยคนที่เป็น influ อ่ะคนเนี้ยคนที่เขาชอบใส่เสื้อผ้าของเราใช้แบรนด์ของเรา อย่างเงี้ยมันเป็นการรีวิว คนจะชอบมากๆ ดังนั้นโค้ชอยากจะบอกเลยว่า ถ้าสมมติวันนี้คุณมีงบอยู่ที่ 30% ในการยิง ad ทำโฆษณาใช่ไหม คุณอาจจะเอา 15% แรกเนี่ยของคุณเนี่ยไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์โค้ชบอกเลยว่าได้ผลมากๆ แล้วต่อไปเนี่ยค่า ad คุณจะค่อยลดลง แต่ว่าช่วงแรกถ้าคุณยังไม่เคยทำแบบนี้ คุณอาจจะต้องยิงงบเยอะหน่อยนะคะ ก็คือสมมติมี 100% 50% แรกคือให้ influ อีก 50% หลังนะคะ ก็คุณก็เอามายิง ad แบบนี้ใช้ได้ผลมากๆนะคะสำหรับลูกศิษย์หลายๆคนที่มาลงเรียนกับโค้ชนะ แล้วก็ในคอร์สของโค้ชเนี่ยโค้ชจะมีวิธีการเลือกอินฟลูเอนเซอร์ให้ด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจนะที่อยากจะลงเรียนกับโค้ชแอ้นะ มือใหม่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้จะเลือกสินค้ายังไงก็สามารถทักมานะคะ เรียน consult นะ mini consult นะ1ชั่วโมง 60 นาทีนะคะ อยู่ที่ 4,999 บาท หรือใครอยากจะลงเรียนคอร์สยิง ad อยู่แล้ว คุณมีสินค้าและคุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องเริ่มยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเรียนคอร์สได้ คอร์ส สอนยิง ad ทะลุยอดขายหลักล้านที่โค้ชเอามารีวิวนี้นะคะ ก็อยู่ในราคา 3,999 บาทนะคะ ทุกคนนะ ก็ถ้าใครนะคะที่ดูแล้วนะ ให้ลองไปทำดูนะคะ ทั้งหมด 6 ข้อนี้รับรองว่าการยิง ad ของคุณ การขายของของคุณนะคะ จะปังใน 30 วันแน่นอนเลยค่ะ